สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเรานะคะ คุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเรามาอัปเดตเซตกันก่อนนะคะคุณกวีคะเช้านี้นะคะเมื่อวานนี้ปิดตลาดไปในแดนลบนะคะ
อ่าฮะ
เช้านี้เด้งขึ้นมาค่ะ เปิดปุ๊บบวกปั๊บเลยนะคะดัชนีทะยานขึ้นมาบวก 6 จุดนะคะ ก่อนที่จะมีการค่อยๆลดช่วงบวกนะคะ แต่ว่ายังคงทรงตัวอยู่ในแดนสีเขียวนะคะ ก็ต้องลุ้นกันทั้งวันค่ะว่าวันนี้จะปิดเขียวได้หรือเปล่านะคะเซตล่าสุดค่ะคุณผู้ชมขึ้นมา 2.68 จุดนะคะ หรือ 0.17% ที่ระดับ 1,581.86 จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายในทีนี้ 4,000 ล้านบาทนะคะ 5 อันดับหลักทรัพย์ค่ะ SCB บวก 1% นะคะ TWZ บวกต่ออีกวันนะคะ วันนี้ขึ้นมา 6% ค่ะ ตามติดมาด้วยตัวของ AJD นะคะ วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงราคาพาใหม่นะคะ ก็บวกขึ้นมา 2% กว่าค่ะ Super ย่อตัวลงไป 6% นะคะ และ BA เข้ามาเทรดเมื่อวานนี้ยืนเหนือ IPO 25 บาทไม่ได้ วันนี้ฟื้นขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆก็ยังคงราคาต่ำกว่า IPO นะคะ มาที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันค่ะ เมื่อคืนนี้กรอบการแกว่งตัวของดาวโจนส์ปิดไปติดลบ 24 จุดนะคะ NASDAQ บวกขึ้นมา 8 จุดค่ะ S&P ลงไปเล็กน้อย ฝากฝั่งของยุโรปส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบค่ะฟุตซี่ลอนดอนลงไป 58 จุด CAC 40 ลบ 39 ดัชเยอรมนีลงไป 75 ค่ะ มาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในพวกช่วงภาคเช้านี้นะคะ ส่วนใหญ่อยู่ในแดน คละเคล้ากันไปนะคะโตเกียวขึ้นมาเยอะเลยค่ะทำติดมาด้วยตัวฮั่งเส็งฮ่องกงขึ้นมา 37 จุดไว้ไต้หวันบวก 27 นะคะ อินโดนีเซียลงไป 7 จุดค่ะ มาเลเซียลบ 3 โซลลงไป 17 ค่ะ ส่วนเซตบ้านเราเมื่อวานนี้ก็เปิดเขียวนะคะ แต่ปรากฏว่าในช่วงปิดตลาดลงมาอยู่ในแดนลบซะอย่างนั้นค่ะ คุณกวีคะวันนี้ดูแนวโน้มเป็นยังไงคะ
ครับ
1,581 จุดค่ะตอนนี้
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือน
ค่ะ
ปราบเซียนอยู่เหมือนกันนะครับในทุก4-5
ค่ะ
ปีหรือ6 ปีย้อนหลังเนี่ยเดือนพฤศจิกายนจะเป็นเดือนที่ให้ผลตอบแทนต่ำที่สุด
อ๋อไม่ใช่เดือนตุลาคมเหรอคะ
ไม่ใช่เดือนพฤศจิกายนโดยเฉลี่ยนะ 5-6 ปีย้อนหลัง
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยคือนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยมักจะขายในช่วงเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ที่เห็นขายในเดือนตุลาคมเนี่ยยังไม่ใช่ของจริง
ยังไม่ใช่ของจริงเหรอคะ
ยังไม่ใช่ของจริง ที่เห็นจะเห็นของจริงเนี่ยคือจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนเพราะว่าก่อนที่เขาจะไปหยุดยาวเดือนธันวาเดือนธันวานี่ต้องบอกนิดหนึ่งไม่มีวันหยุดสำคัญทางศาสนาหรือวันสำคัญทางราชการใดๆที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับแม้กระทั่งปีใหม่วันสุดท้ายของปีวันที่31ยังอุตส่าห์เปิดครึ่งวันนะล้อเล่นไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่เขาขายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร กับวันหยุดยาวๆของเดือนธันวาเพียงแต่ว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยก่อนสิ้นปีเนี่ยบางกองเนี่ยเขาเป็นกองปีต่อปี
ค่ะ
ต่อปีต่อปีปุ๊บคือเปิดต้นปีและขายปลายปีนั่นหมายถึงว่า คุณได้ผลตอบแทนหรือไม่ได้ผลตอบแทนอย่างไรก็ตามคุณก็ต้องปิดกองนะครับ
อืม
แล้วก็เอาไปเงินไปคืนกับผู้ลงทุนซึ่งถ้าปีนี้คุณทำได้ดีปีหน้าคุณก็ได้เงินมาใหม่ถ้าไม่ดีปีหน้าคุณก็ไม่ได้เงินมาใหม่
ค่ะ ก็คือว่าที่ performance อย่างนั้น
ใช่แล้วอันนั้นคืออีกแบบหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอถึงเดือนธันวาคมเนี่ยผู้จัดการกองทุนส่วนใหญ่จะพักร้อนในอเมริกาแม้กระทั่งใน
ค่ะ
สิงคโปร์หรือในฮ่องกง
ค่ะ
ก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะลดถ้าเป็นพอร์ตระยะยาวนะเขาก็จะลดความเสี่ยงด้วยการถือหุ้นน้อยลงคือพูดง่ายคือลดสินทรัพย์เสี่ยงให้น้อยลงเพื่อเดือนธันวาเผื่อมีอะไรเขาไม่อยู่ไงจะได้ไม่ต้องโทรมาหาฉัน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เพราะว่าฉันลดความเสี่ยงเรื่องสินทรัพย์เสี่ยงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดือนธันวาพฤศจิกายนเป็นเดือนที่ต้องบอกว่าปราบเซียนคราวนี้เรามาดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐานบ้างปัจจัยพื้นฐานในวันที่
ค่ะ
6 พฤศจิกายนนะครับซึ่งธนาคารกลางยุโรปเนี่ยจะมีการประกาศมาตรการขนาดใหญ่ออกมาซึ่งดูจากตัวเลขเศรษฐกิจแล้วเนี่ยแล้วก็ดูจากตัวเลขเงินเฟ้อแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ายุโรปเองอาจจะต้องออกมาตรการใดๆออกมาไม่งั้นก็เกิดเงินฝืดแน่ๆ
ค่ะ
คำถามก็คือว่าพอออกหลังจากวันที่ 6 พฤศจิกายนแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยข่าวดีก็จะเริ่มน้อยลงก็จะเหลือแค่ผลประกอบการซึ่งดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่บริษัทที่จะออกมามันก็ไม่น่าจะกระตุ้นภาพรวมของตลาดขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ในขณะที่หุ้นเก็งกำไรก็ต้องระมัดระวังเพราะหลายตัวก็ขึ้นมาจนแพงมากจนเกินไปอาจจะเกิดการ take profit ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังก็คือว่าผมก็ยังไม่คิดว่าจากนี้ไปถึงปลายปีเนี่ยเต็มที่ผมก็ให้แค่ 1,600 นะครับไม่เกินกว่านั้นแต่ว่าเราก็ยังเชื่อว่าต้นปีหน้านะครับดัชนีน่าจะขึ้นไปถึง
ค่ะ
1,600 ถึง 1,650 ได้
ค่ะ
ทำไมผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวกองทุนต่างประเทศก็ต้องกลับเข้ามาในช่วงต้นปี GDP ไทยจะขึ้นไปพีคในช่วงต้นปีนะครับแต่ว่า ในช่วงต้นปีนั่นแหละก็จะเป็นช่วงที่จะเกิดการผมว่าแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยคือวันนี้ถ้าคุณถือหุ้นอยู่เนี่ยคุณทนแกว่งได้เพราะว่าโอกาสที่จะลงแรงๆเนี่ยไม่ต้องกลัวหรือไม่ก็ซื้อแม้กระทั่งซื้อวันนี้เองก็ตามเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะทนต้องจะแกว่งแรงเพราะว่ายังมี
ค่ะ
LTF รออยู่ข้างล่างยังมี Trigger Fund ที่รออยู่ข้างล่างนะครับ
ค่ะ
แรงขายนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยถ้าดันหุ้นลงมาเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะดันแรงนะครับเพราะว่าดันแรงก็ขาดทุนเขาเลี้ยงไว้แน่นอนเพราะว่าเขามี
ค่ะ
short position ค้างอยู่ 30,000 สัญญาอย่างที่เราเคยคุยไปในรายการนี้แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะค่อยๆขายได้ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะรีบขายออกมาเพราะฉะนั้น downside จะค่อนข้างจำกัดทนแกว่งได้เนี่ยแล้วลุ้นไปขายต้นปีก็ยังเน้นว่าต้นปียังต้องขายเพราะว่าหลังจากต้นปีไปแล้วเนี่ยพอเข้าสู่ช่วงประมาณไตรมาสที่2ทุกคนจะมากังวลในสิ่งที่กลับมากังวลใหม่
อืม
ก็คือเศรษฐกิจยุโรปจะรอดไหมเศรษฐกิจญี่ปุ่นจะไปต่อได้ไหม
ค่ะ
อเมริกาจะช่วยโลกได้ไหม
อืม
จีนจะชะลอตัวต่อไหมเงินเฟ้อจะกลายเป็นเงินเฟ้อที่ตอนนี้ลงมาต่ำมากของไทยก็ต่ำจะกลายเป็นเงินฝืดไหม
อืม
ของพวกนี้จะกลับมาคิดกันอีกทีหนึ่งตอนที่เขา build position แล้วในช่วงไตรมาสที่1และไตรมาส2ก็จะกลับมากังวลกันว่าโลกเราปี ปีหน้าตอนที่เขาคิดกันเนี่ยโลกปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะดีกว่าปีที่แล้วไหมซึ่งผมบอกได้เลยว่าคงไม่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าพอไม่ดีกว่าปุ๊บราคาหุ้นขึ้นไป 1,600 1,650 ก็อาจจะถูก take profit ได้ในช่วงประมาณไตรมาสที่2นะครับ
ค่ะอย่างนี้กลยุทธ์ยังไงดีคะตอนนี้เซ็ตติดลบแล้วนะคะคุณผู้ชมลงมา1จุดแล้วค่ะ
ฮะก็ยัง
แนวรับด้านล่าง
แนวรับด้านล่างเนี่ยอย่างบอกครับว่า downside เต็มที่ก็คือ 1,550 นะครับ
ค่ะไม่น่าลงลึกใช่ไหมคะค่ะ
ไม่น่าลงลึกกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงคือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่ให้ผลตอบแทนต่ำที่สุดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเริ่มต้นเดือนปุ๊บมันก็ออกอาการละนะฮะ
ค่ะ
ฝรั่งก็จะเริ่มขายทำกำไรซึ่งยังไม่หมดผมเชื่อว่ายังเหลืออีกหลายหมื่นล้านที่จะขาย
ค่ะ
พอๆกับ LTF ที่จะเหลืออีกหลายหมื่นล้านที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นมันจะสู้กันอยู่แถวๆตรงนี้เพราะฉะนั้นแนวรับ 1550 ผมก็คิดว่าพอรับได้แล้วก็ทนแกว่งนะครับทนแกว่งแล้วก็
ค่ะ 1550 นะคะ
รับหุ้นใหญ่ๆนะครับรับหุ้นใหญ่ๆเอาไว้เพราะว่าต้นปีเนี่ยหุ้นใหญ่จะเริ่มมาแล้วหุ้นเล็กๆเนี่ยจะเริ่มเบาลง
ค่ะ เริ่มซาแล้วนะเพราะว่าปีนี้เล่นกันทั้งปีเลยนะคะ
นะครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็นัดบนละคะแนวต้านน่าจะอยู่ที่ระดับไหนคะ
แนวต้านผมให้คือจริงๆถ้าจะเล่นเก็งกำไรตรงนี้ดัชนีไม่ควรหลุด1575ลงมานะครับไม่ควรหลุดนั้นถ้าหลุด1575ลงมาแนวรับต่อไปก็คือ1560 ซึ่งจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับเป็นที่น่าสนใจก็คือระหว่าง1560ถึง1575เนี่ยเป็นแนวรับที่น่าสนใจมากในการที่จะรับของผมเชื่อว่าไม่น่าหลุด1550 แล้วก็ข้างบนเนี่ยแนวต้านแรกก็คือ1585นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
1585ซึ่งถ้าทะลุได้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปได้ถึง 1,600 นะครับอันนั้นเป็นเชิง
เมื่อเช้าก็ไปทดสอบนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านค่ะ
ทดสอบแต่ว่าก็ไม่ผ่านนะครับจริงๆทดสอบแต่เมื่อวานแล้วแหละก็ไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเป็นเชิงของเทคนิคนะครับ
ค่ะ
สำหรับการเล่นแก็ปเก็งกำไรรายวัน
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเองนะคะในช่วงนี้จริงๆแล้วแนวรับที่ระดับ 1,550 อาจจะเป็นโอกาสในระยะกลางด้วยซ้ำนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาเปิดสายปรึกษาหุ้นกันกับคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยหลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้เซ็ตอินเด็กไทยย่อตัวลงมาติดลบแล้วนะคะคุณผู้ชมคะติดลบไม่ถึง1จุดค่ะทรงตัวที่ระดับ 1,578.31 จุดนะคะคุณกวียังคงให้น้ำหนักว่ามีโอกาสที่จะปรับฐานด้วยเช่นกัน
ถูกต้อง ก็มีแนวรับเอาไว้ให้
ค่ะ
1575 นะครับถ้ายืนได้ก็ยังพอลุ้นว่าจะแกว่งตัวขึ้นได้อยู่แต่ว่าถ้าหลุด
ค่ะ
1575 ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจะอาจจะลงไปให้เรารับนะครับไม่ใช่ลงไปให้เรากลัว
ค่ะ ค่ะ ลงไปขายนี่คือไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ลงไป ไม่ใช่ฮะลงไปให้เรารับคือที่บอกว่าหลุด 1575 เนี่ยไม่ได้บอกว่ากลัวว่าหลุดแล้วจะหลุดยาวกดหลุดแล้วเพื่อให้ไปรับที่
ค่ะ
1560 เพราะว่าเราลุ้นว่า ตัวตลาดเองยังแกว่งขึ้นนะครับ 1,600 เนี่ยถ้าไม่เห็นปลายปีนี้
ค่ะ
มันก็ต้องเห็นต้นปีหน้านะครับหรืออาจจะมีแกว่งกันอีกทีหนึ่งเดือนมกราคม
ค่ะ
เดือนมกราคมนี้ก็ปรับเสียอีกเดือนหนึ่งนะเราเล่นไปเขาบอกว่า
ค่ะ มีหลายเดือนกันนะคะเนี่ย
January effect เนี่ยปกติจะเกิดประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์หลังจากนั้นก็ร่วงเลย
ค่ะ ค่ะ ล่วงเลย
มันกลายเป็น effect ในเชิงลบไม่ใช่เอฟเฟกในเชิงบวกนะครับเพราะฉะนั้น January effect เองก็ต้องระมัดระวังอีกหนึ่งช็อตอยู่เหมือนกันว่าจะเกิดหรือไม่เกิดแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังแกว่งตัวอยู่นะครับสาเหตุที่ผมยังเชื่อว่าตลาดเองยังมีโมเมนตัมในเชิงบวกเนี่ยหลักๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของปัจจัยพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
หลักๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของสภาพคล่องในโลกนะครับแน่นอนครับตอนนี้สหรัฐอเมริกายกเลิก
ค่ะ
QE ไปแล้วนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่ายังไงสหรัฐอเมริกาก็จะยังคงตรึง QE ที่มีอยู่เดิมคือ QE 1 และ QE 2 คงยังต้อง roll over ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าหมดก็หมดนะฮะเพราะนั้นหมายถึงว่าแสดงว่า
ค่ะ
QE ยังอยู่นะ QE 1 กับ 2 ยังอยู่เพราะฉะนั้นยังไม่หมด แต่ว่ามันไม่มี additional หรือไม่มี new money เข้ามา แต่ new money เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในยุโรปนะครับซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่ายุโรปยังมีความจำเป็นต้องอัดฉีดอีกเยอะนะครับแล้วก็ดูเสมือนหนึ่งว่าอาจจะอัดฉีดในระดับเดียวกับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยอัดฉีดกันเลยทีเดียว
ค่ะ
แล้วยังมีอีกในเรื่องของญี่ปุ่นนะครับที่เริ่มใส่เงินเข้ามาละ เพราะฉะนั้นไอ้เยน carry trade กับยูโร carry trade เนี่ยที่เขาเรียกกันว่าเงินมันจะไหลกลับเข้ามาในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ที่ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์นะครับถ้าดูจากตรงนี้เรารู้เลยว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้น เพราะฉะนั้นการที่ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยจะยิ่งกดดันให้ราคาน้ำมันในเชิงสกุลเงินดอลลาร์มันต่ำลง พอมันต่ำลงปุ๊บเนี่ยตอนนี้เราเห็นเราจะหมายว่าราคาน้ำมันมันลดลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยฮะจะเร่งทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันลดลง พอเงินเฟ้อลดลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้พูดง่ายๆคือฉันไม่กลัวหรอกที่จะใส่เงินเข้าไปเยอะๆประเทศไทยเองก็เป็นอีกประเทศหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้ามันเกิดภาวะที่มันเงินเฟ้อต่ำๆจริงๆเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยนะครับว่าจากเดิมที่เราคิดว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ยพรุ่งนี้จะมีการประชุมนโยบายดอกเบี้ยของประเทศไทย จากเดิมที่เราคิดว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ยดีไม่ดีดอกเบี้ยจะลงเอา
อืม
เพราะว่าเงินเฟ้อวันนี้เนี่ยลงมาต่ำมากนะครับ
ค่ะ
ลงมาเหลือ 1.48% ในเดือนตุลาคมจาก 1.7 ซึ่งเราก็เข้าข่ายสุ่มเสี่ยงภาวะเงินฝืดเหมือนกัน เพราะว่าคนไทยก็ consumption เนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยมา ก็คือพูดง่ายๆ คือเราเห็นตัวเลขการเติบโตของภาคการบริโภคก็ยังน้อย
ค่ะ
ภาครัฐเองก็ไม่กล้าอัดฉีดแบบประชานิยม เพราะสัญญากันแล้วว่าไม่มีประชานิยม นั่นหมายถึงว่าเขาก็จะวิ่งไปที่กลไกตามปกติก็คือการลงทุน ซึ่งกว่าจะไปถึงผู้บริโภคที่แท้จริงใช้เวลาอย่างน้อยก็ต้องปีหน้า เพราะฉะนั้นการบริโภคมันก็ยังไม่เข้าการส่งออกก็แย่อีก
ก็ยังไม่เห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะมีอเมริกาคนเดียวที่จะนำเข้า
ค่ะ
แต่ว่าที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปเนี่ยหวังจะส่งออก
ค่ะ
เราเองก็หวังจะส่งออก <laughs> แต่อเมริกาเป็นประเทศเดียว จีนก็หวังจะส่งออก อเมริกาเป็นประเทศเดียวที่หวังจะนำเข้า ถึงจุดจุดหนึ่งผมกลัวเหมือนกันว่า
ค่ะ
อันนี้พูดยาวๆไปนิดนึงแล้วกันว่า วันนี้สภาพคล่องมันยังเยอะ แต่ปีหน้าเนี่ยผมกลัวว่าไอ้ currency war จะกลับมาใหม่ currency war นี่น่ากลัวมากนะครับคือทุกคนทุกคนพยายามจะทำให้ตัวเองเงินอ่อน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 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ดีกับตลาดหุ้นเพราะว่ามันจะผันผวนมากนะครับแต่ว่ามันยังคงไม่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก็เป็นปัจจัยที่เรา
ก็เป็นปัจจัยที่ยังคิดว่าน่าจะสนับสนุนตลาดหุ้นในระยะกลางได้ ถึงบอกว่าเรายังไม่ค่อยกลัวการแกว่งตัวของตลาดหุ้นนักอย่างมากหลุด
ค่ะ
1575 ก็ไปรับ
ค่ะ
1560 1560 ต้นปีเราก็เห็น
อืม
16 ถึง 1,650 นะครับ
ค่ะ ช่วงนี้เราเปิดสายนะคุณผู้ชมทยอยโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาที่หุ้นเด่นแนะนำสั้นๆนิดนึงนะคะ
อ๋อ
วันนี้แนะนำเป็นตัวไหนคะ
เมื่อกี้เราคุยกันไปตะกี้นี่เองว่าเรากลัวว่าตอนนี้ดอกเบี้ยของประเทศไทยเนี่ยมีแต่ทรงกับทรุด
ค่ะ ค่ะ
เฟดเองเนี่ยดอกเบี้ยเองเนี่ยผมก็เชื่อว่าพอเขาเริ่มมีคำพูดว่าเขาจะดูเศรษฐกิจโลกมากขึ้นเขาเริ่มพูดแล้วนะครับว่าเฟดจะเริ่มดูเศรษฐกิจโลกมากขึ้นนั่นหมายถึงว่าโอกาสที่เฟดจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยออกไปไกลกว่าที่คิดก็เป็นไปได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เราเล่นไปว่าอาจจะเลื่อนจาก Q2 ไปกลายเป็น Q3 หรือดีไม่ดีเนี่ยจะเลื่อนไป Q4 ปีหน้าด้วยอันนั้นเราต้องติดตามในอนาคตแต่ของประเทศไทยด้วยเงินเฟ้อต่ำขนาดนี้และเศรษฐกิจขยายตัวช้าแบบนี้เนี่ยแล้ว consumption ไม่มาเนี่ยแล้วก็หนี้สินภาคครัวเรือนเยอะขนาดนี้เนี่ย การขึ้นดอกเบี้ยเป็นสิ่งที่ผิดแน่นอนเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยของเราคงตรึงยาวดีไม่ดีเนี่ยเราอาจจะเห็นการลดดอกเบี้ยด้วยเพราะฉะนั้นผมจึงได้เลือกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการลดดอกเบี้ย
ค่ะเป็นกลุ่ม
ก็กลุ่มอสังหาแน่นอนก็เลยเลือกศุภาลัยสาเหตุที่เลือกศุภาลัยเนี่ยเป็นเพราะว่ากำไรจะโดดเด่นมากในไตรมาสที่4แล้วก็รวมถึงปีหน้า
อสังหาริมทรัพย์นะคะ ค่ะ
PE ตอนนี้เทรดอยู่ 8 เท่านะครับ dividend yield อยู่ประมาณ 5% นะครับที่สำคัญคือ backlogของเขาวันนี้มีอยู่ 40,000 ล้านเยอะมากนะครับ 40,000 ล้านเนี่ยกินยาวถึงปี
ค่ะ
60 พูดง่ายๆคือทยอยรับรู้รายได้ไปเรื่อยๆจนถึงปี 2560 ก็อีกจากนี้ไปอีก3 ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ด้วยราคาที่ถูก dividend yield ที่สูงดอกเบี้ยมีโอกาสที่จะตรึงในระดับต่ำหรือว่าอาจจะปรับตัวลดลงด้วยนะครับกำไรในไตรมาสที่ 4 รวมถึงในปีหน้าก็จะเติบโตเพราะฉะนั้นเราคิดว่าศุภาลัยเองเนี่ยราคามันก็ยังค่อนข้างถูกนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ราคาหน้ากระดาน 26 บาท 25 สตางค์ขอมาดูกราฟนิดนึงนะคะ
ครับ
จังหวะของการรับแล้วก็ราคาที่เหมาะสมที่ทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยให้ไว้
ฮะ ตัว ราคาที่เหมาะสมของเราเนี่ยเราให้ไว้แถวประมาณ29
ค่ะ
บาทนะครับสำหรับตัวศุภาลัยนะครับแล้วก็
ค่ะ ตอนนี้ราคาหน้ากระดาน 26 25 สตางค์ค่ะ
แต่ถ้าดูเทคนิคจริงๆสังเกตได้ดีมันขาขึ้นมาตลอดในช่วงเป็นปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้แสดงอาการของการไม่ได้แสดงอาการของขาลงเลยนะครับ
ค่ะ
โอกาสเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยตามแนวเนี่ยครับคือถ้าแนวดูจากแนวตรงเนี้ย มันจะมีแนวต้านแรกนะครับอยู่แถวประมาณ28 บาทนะครับเพราะฉะนั้นลุ้นจากแนวเนี่ยเขาเริ่มทำตัวได้ดีในช่วงแนวต้านที่
ค่ะ
28 บาทนะครับแล้วก็สามารถฟื้นตัวได้จากแนวรับแถวประมาณ แนวรับในเทรนขาขึ้นมาได้ด้วยแล้วก็กำลังฟื้นตัวอยู่นะครับ
ค่ะ จะเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าแนวต้าน 28 บาทเนี่ยก็น่าจะขึ้นไปทดสอบได้เพราะฉะนั้นถ้าเล่นเก็งกำไรก็ดูที่แนวต้านแถว 28 บาทผมคิดว่ายังมีลุ้นที่จะขึ้นไปถึงระยะยาวเรามองไกลกว่านั้นครับเพราะว่าปีหน้ากำไรเขาจะดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็กลุ่มอสังหาโดยรวมก็น่าจะดีด้วยถ้าหากดอกเบี้ยต่ำนะคะปีหน้า
ใช่คือผมคิดว่าดอกเบี้ยต่ำอีกนานครับแล้วก็ดูเหมือนไม่มีทางเลือกที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านทางใดทางหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อสังหาเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะกระตุ้นนะครับ
ค่ะ มาที่สายนักลงทุนขอสายเดียวแล้วกันนะคะ สายคุณภัทราวดีสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะจะถามหุ้นเซฟโก้นะคะสู้เสาเข็มอะค่ะ
เซฟโก้ ค่ะ
ค่ะถือไว้6.35 บาทค่ะ ไม่ทราบว่ารอต้นปีขายหรือว่าจะเก็บไว้อีกคือลงทุนยาวก็ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหรือว่าจะให้ขายทำกำไรออกไปก่อนคะ
ค่ะค่ะเซฟโก้นะคะ
ขอบคุณ
ต้นทุน6บาท35 สตางค์ค่ะ ถือถึงต้นปีดีไหมคะ หรือว่าขายดีคะ ดู pattern แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแนวรับตรงนี้ที่พยายามจะทดสอบอยู่แถวประมาณ 6.6 นะครับ ซึ่งเป็นโลเดิมการหลุด 6.6 เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีที่อาจจะหลุดลงมาเลยนะครับแถวประมาณ
ค่ะ
6.3 6.4 ได้เลยหรืออาจจะลงมาถึง 6.2 เลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย 6.6 ถ้าหลุดเนี่ยผมคิดว่าเราขายครึ่งหนึ่งดีกว่า
ค่ะ
นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยอาจจะถือลุ้นได้แต่คือต้องบอกกันตามตรงนะครับแนวรับหลักๆเลยเนี่ยอยู่แถวประมาณ6บาทซึ่งผมเชื่อว่าทนแกว่งลำบากอยู่เหมือนกันมันถ้าขายที่ 6.6 เนี่ยอาจจะมารับแถว6บาทต้นๆที่ให้มารับตรงนี้เพราะว่าผมยังเชื่อว่าเซฟโก้เองในเชิงพื้นฐานเองก็ยังอยู่น่าสนใจ
ค่ะ
เพราะว่ารถไฟฟ้าปีหน้าจะมีการประมูลกัน8สาย
ค่ะ
แน่นอนฮะยังไงก็ต้องการเสาแน่ๆรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นใต้ดินนะครับมันก็ต้องขุดอุโมงค์นะครับ ทำผังในการกั้นดินอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
เซฟโก้เองก็ทำได้นะครับ
ถือยาวได้นะคะ ถ้าอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นถือระยะกลางดีกว่าหุ้นกลุ่มรับเหมาเป็นหุ้นกลุ่มที่เรามองถือระยะกลางนะครับแต่ว่าตัวเซฟโก้เองเนี่ยถ้าต้องบอกนิดนึงนะครับถ้าวันนี้หลุด
ค่ะ ค่ะ
6.6 เนี่ยจะเป็นสัญญาณทางเทคนิคที่ไม่ดีอาจจะลงมาให้เรารับได้อีกทีหนึ่งแถวประมาณ6บาทต้นๆนะครับก็
ค่ะ ค่ะส่วนพอร์ต
อาจจะขายส่วนหนึ่งเพื่อที่จะมารับตอน6บาท
ค่ะ ส่วนพอร์ตโดยรวมช่วงนี้ก็ยังคงโฮหุ้นได้นะคะ
นะครับ
ถ้าเกิดระยะกลาง
โหหุ้นได้ถ้าแกว่งถ้าไม่ใช่หุ้น แบบหุ้นอะไรไม่รู้อะ
ค่ะ
<laughs> ซึ่งต้องบอกว่าคือหุ้นที่เราไม่รู้ story มันแต่ว่าเราซื้อตามตลาดไปเรื่อยๆนะฮะพวกนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเขาเล่นวันบางวันแล้วก็ไม่เล่นบางวันเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็เล่นเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็เล่นหรือบางทีถ้าเลิกไปเลยนี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวเล็กๆก็ระมัดระวังนิดนึงแต่ถ้าหุ้นเป็นหุ้นพื้นฐานทนแกว่งนิดนึงนะครับผมเชื่อว่าการแกว่งตัวจะไม่รุนแรงในช่วงนี้จะถึงปลายปีแล้วก็น่าจะมีของดีในช่วงต้นปีหน้าคือไตรมาสที่1ปีหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณกวีชูกิจเกษมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับผมสวัสดีครับ
อีก1ชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะหรือว่าไปดูที่ Facebook รายการ Stop Loss ก็ได้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้คุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ